คนเสื้อแดงทั่วประเทศ
ตลอด ยี่สิบ ปี ปรากฏการณ์คนชนบทตั้งรัฐบาล คนเมืองล้มรัฐบาลถูกยืนยันหลายครั้ง แต่เจ้าของทฤษฎีสองนคราประชาธิปไตย ศาสตราจารย์พิเศษเอนกเหล่าธรรมทัศน์เห็นว่ารายละเอียดบางอย่างเปลี่ยนไป เมื่อมวลมหาประชาชนไม่ได้หมายถึงชนชั้นล่าง แต่คือชนชั้นกลางใหม่ กลายเป็นโจทย์ใหม่ของพรรคการเมืองว่าจะจัดการคนกลุ่มนี้อย่างไร ส่วนโจทย์ใหญ่ในฐานะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ และสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ คือการให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตยแก่คนสองชนชั้น และออกแบบชุดความคิดใหม่ทางการเมือง
การเมืองไทยตอนนี้มันเป็น เป็น เป็นการเมืองที่ เป็นสังคมเนี่ยมันเป็นทวิภาวะ นะเป็นทวิภาวะที่ชัด ชัดยิ่งขึ้นนะครับ มันชนชั้นล่างเนี่ยก็เป็นมือเป็นไม้ที่จะหย่อนบัตรนะครับแต่มือไม้ของชนชั้นกลางก็เพิ่มขึ้น นะฮะแม้ว่าจะยังไม่เท่าคนชั้นล่าง ส่วน ชนชั้นกลางเนี่ยก็เป็นเท้าของการเดินขบวน แต่ชนชั้นล่างก็ตอนนี้ก็มีเท้าในการเดินขบวนด้วยแล้วก็ ปริมาณของชนชั้นกลางกับปริมาณของชนชั้นล่างที่ใช้เท้าตัดสินทางการเมืองนี่ก็ไม่ได้ห่างกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ผมคิดดูแล้วก็การเมืองไทยมันมองอย่างลึกซึ้งเนี่ยมันเปลี่ยนมหาศาลแต่ถ้า
โจทย์ที่ศาสตราจารย์กิติคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีส่งถึง สามสิบหก อรหันต์ คือต้องจัดทุกดุลอำนาจให้สมดุล สวนทางกับศาสตราจารย์พิเศษเอนกที่เห็นว่าสังคมไทยมีดุลอำนาจมาก
ยากที่จะมีใครผูกขาดอำนาจได้นาน นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นแง่คิดว่าฝ่ายการเมืองนะครับไม่ว่าจะที่ได้มาจากรัฐาธิปัตย์หรือที่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยอย่าอย่าคิดที่จะครองอำนาจนานนะครับมันไม่สอดคล้องกับสังคมไทยสังคมไทยใครครองอำนาจนานก็จะมีดุลอำนาจอื่นมาเอาหอกรัฐบาลหลังเลือกตั้งนี่ก็คงจะระมัดระวังความสัมพันธ์กับทหารนะครับที่จะ รับฟังความคิดเห็นหรือว่า หารือกับทหารนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าเรา เอ่อ เราอาจจะไม่เขียนเอาไว้ว่าให้ให้นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งนะก็อาจจะทำให้คนนอกผู้นำซึ่งอาจจะไม่ใช่ทหารก็ได้หรืออาจจะเป็นทหารก็ได้ถ้าเป็นที่ยอมรับเนี่ยครับขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี รักษาการแก้ไขความวิกฤตอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอีกทางหนึ่ง แต่ผมก็ไม่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่ามันจะได้ผลดีหรือเปล่าแต่ว่าก็ต้องฟังความคิดเห็นจากอีกหลายๆฝ่ายนะครับ
อืมคือนี้การยกร่างรัฐธรรมนูญหลังหลังสถานการณ์ยึดอำนาจอะนะคะอาจารย์ก็เคยยอมรับเหมือนกันว่ามันก็มีข้อจำกัดในการที่จะมาพูดถึงปฏิรูปกองทัพก็อาจจะทำไม่ได้
อืม อืมอืม อ่าใช่
ทั้งๆที่เป็น factor ที่สำคัญมากทางการเมือง
ใช่ มันปฏิรูปกองทัพตอนนี้มันไม่ใช่ฤดูกาลมันไง ถูกไหมครับแต่ต้องหลังจากที่มีประชาธิปไตยแล้วแล้วก็พลังฝ่ายประชาธิปไตยเข้มแข็งขึ้นนะครับแล้วก็ทหารก็มีจุดอ่อนอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังเหตุการณ์พฤษภาสามห้าก็มีกระแสปฏิรูปกองทัพเยอะ
อืม
นะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำกันจริงจังเท่าไหร่นะ
ย้อนกลับไปวัยหนุ่ม เอนกเป็นแกนนำนักศึกษา หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ต่อสู้กับเผด็จการ จนต้องหลบเข้าป่านาน สี่ ปี ภารกิจที่ได้รับในหนนี้ทำให้เขาถูกตั้งคำถาม เรื่องตัวตนที่เปลี่ยนไป
สปชเนี่ยมันไม่เคยมีนะ ในสังคม ตอน สภาสนามม้าเนี่ยก็เพียงแต่มา มาเลือก คนไปเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ
ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่ว่าไม่ได้คุยกันว่าอยากจะปฏิรูปบ้านเมืองจะปฏิรูปบ้านเมืองอะไรอย่างไรไม่ได้พูด แล้วก็สวที่ผ่านๆมาก็ไม่ได้ทำเรื่องปฏิรูปนะครับ
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ ช่วย หรือว่ากำกับ การทำงานของฝ่ายการเมืองหรือว่าของสสนะครับแต่ก็ไม่ได้มีวาระที่จะเป็นเรื่องปฏิรูปแล้วก็ครั้งนี้มันก็โดดเด่นอีกอย่างก็คือว่ามันไม่ได้ปฏิรูปโดยผู้มีอำนาจสูงสุดนะครับแต่ว่ามันให้ คนเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ค่ะ แต่ขณะเดียวกันมีนักวิชาการอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าวิธีการที่คสช.ใช้เนี่ยอาจจะเป็นการคุกคามเสรีภาพทางวิชาการ แล้วก็ตั้งคำถามถึงปัญญาชนที่สนับสนุนการรัฐประหารครั้งนี้ค่ะ ว่าจะทำให้ประเทศเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไงอาจารย์อยากอธิบายยังไงคะ
อืม ก็เห็นใจ ฝ่ายที่ถูกคุกคาม นะครับซึ่งก็ ไม่ได้มีเฉพาะฝ่าย ที่ต่อต้านทหารมาตั้งแต่ต้นนะครับแม้แต่ฝ่ายที่ วางเฉยหรือว่าสนับสนุนกปปสนี่ก็ถูก ถูกถูกถ่วงรั้งเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะทำให้แสดงความคิดเห็นอะไรไม่ได้นะ แล้วก็เห็นใจ ทุกๆฝ่ายนะครับ ถ้าเขามีอะไรที่ เป็นห่วงนะครับก็ ยินดีที่จะไปรับฟังเสมอนะครับ ก็มีคนที่ตัดพ้อต่อว่าผมมานะครับก็ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ไม่ได้ เอ่อ เกิดจากที่ว่าผม อยากที่จะเข้าไป มีอำนาจหรือว่า ไปเป็นพวกของ ฝ่ายยึดอำนาจอะไรนะแต่ว่าเมื่อมันมีโอกาสมีช่องทางอะไรที่พอจะทำได้ทำอะไรที่มันพอจะทำได้ก็ยินดีทำ
ลึกๆแล้วหัวใจของอาจารย์นะคะ
อืมอืม
เวลาคนยกให้อาจารย์เป็นเจ้าของทฤษฎีสองนครา
อืม
อธิบายปรากฏการณ์ม็อบมือถือ แต่พอวันหนึ่งเขาตั้งคำถามว่าอาจารย์ฉีกตำราตัวเองอะ อาจารย์รู้สึกยังไงคะ
ไม่ได้ฉีกนะฮะก็ผมก็พูดแล้วมาให้ฟังตั้งเยอะทฤษฎีนี่ก็ไม่ได้ เป็น อะไรของผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ ทฤษฎีทางสังคมศาสตร์ที่ดีเนี่ยมันต้องเอามาทบทวนเอามา ต่อยอดเอามาดัดแปลงได้
ศาสตราจารย์พิเศษเอนกยังฝากความระลึกถึงนักวิชาการที่หลบภัยการเมืองไปอยู่ต่างแดน ส่วนอดีตผู้นำพเนจรที่ชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นพลังที่ไม่อาจมองข้ามในทัศนะของเขา นั่นทำให้การเขียนรัฐธรรมนูญแบบผู้ชนะไม่อาจนำพาความสงบคืนสู่บ้านเมือง หทัยการตรีสุวรรณ อมรินทร์ทีวี รายงาน
ผมสอนวิชา รัฐธรรมนูญครับครับขอบคุณครับ